โอ้โห แรงสะใจแบบบ้าคลั่งไปเลยนะฮะ Mustang นะฮะ ห้าจุดศูนย์ นะครับ คันนี้เป็นตัวใหม่ด้วย จัดชุดท่อสูตร EURO ARTS EXHAUST นะฮะ แรงมากเสียงซุปเปอร์คาร์เลย มาจากเดิมเสียงติ่มๆนะฮะพอเปิดวาล์วของเราไปนะฮะ เรียกว่าเสียงแบบเหมือนฮาร์เลย์เลยฮะ เสียงแบบเพราะมากอเมริกันนะฮะ สนใจนะครับจัด ท่อสูตรนะฮะ มาอาร์ทท่อซิ่งได้เลยกับชุดท่อสูตร EURO ARTS EXHAUST สูตรลับหญิงทองหล่อสำหรับ Mustang ทุกรุ่นนะครับ เดี๋ยวให้ฟัง sound อีกทีหนึ่งนะฮะ นอกรถ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสักครู่นะฮะ จะได้รู้ว่าม้าตัวนี้แม่งพยศขนาดไหนนะฮะ เสียงมัน ฟัง sound นิดนึง ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ผมอาร์ทท่อซิ่งอยากวิ่งคลิกนะครับ Mustang ห้าจุดศูนย์ นะฮะ อันนี้เป็นตัวใหม่นะฮะ จัดชุดท่อสูตร EURO ARTS EXHAUST ที่มีระบบเปิดปิดวาล์วนะฮะ ใช้กับ control เดิมได้เลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นสแตนเลสสามศูนย์สี่หนามิลห้านะฮะหม้อพักสูตร Euro Art ปลาย custom ขึ้นมานะครับ สแตนเลสหนามากนะ ของเราบอกไว้ก่อนมีสูตร X ไปนะฮะ ข้ออ่อนงานพรีเมียม เดี๋ยวไปลองฟังว่าเสียงเหมือนฮาร์เลย์วะซุปเปอร์คาร์มากไหมเดี๋ยวลองดูอีกที